สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bluebell Boo คลิปนี้นะคะทุกคนเบลก็จะมาเมาส์มอยกันถึงเรื่องของอัปเดตของฟาร์มเนาะว่าเอ้ยฟาร์มที่เบลอยากจะทำเนี่ยเบลได้คิดอะไรเพิ่มเติมบ้างหรือยังนะคะแต่ว่าก็คิดไปบ้างแล้วนะคะไม่ใช่แค่เบลคนเดียวนะมีทั้งเป็นความคิดของโอ๊ตด้วยนะคะแล้วก็เป็นความคิดของแม่เบลด้วยนะคะเพราะฟาร์มนี้หลักๆก็จะอยู่กัน3คนเนาะก็คือเบลโอ๊ตแล้วก็แม่เบลนะคะอ๋อไม่ใช่อยู่อันนั้นคือหมายถึงคนนะแต่ว่าเด็กๆเนี่ยก็จะไปกันครบเลยนะคะไหมตู จะไปกับพี่เบลไหม ไอประตูจุ๊บหน่อย เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเบลไปหยิบโทรศัพท์มาแป๊บหนึ่ง โทรศัพท์ข้าพเจ้าอยู่ไหน ตูครับหลีกหน่อยปุ๊บอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ มา เรามาเริ่มเมาส์มอยกันดีกว่านะคะทุกคน ก็คืออ๋อ ไปเลย ฟาร์มเบลเนี่ยจะมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ไหมคะแล้วข้างหลังของสี่เหลี่ยมผืนผ้าหรืออาจจะเยื้องๆ45 องศาอย่างเงี้ยก็จะเป็นภูเขานะคะซึ่งเป็นภูเขาที่สูงแล้วก็เบลว่าสวยอ่ะเป็นเหมือนกับแบบเนินเขาหน่อยๆเนาะนั่นแหละแล้วก็ ที่เบลกับแม่คิดเอาไว้ โดยที่ยังไม่ได้ดูหลักฮวงจุ้ยนะเบลจะต้องจ้างอาจารย์เนี่ยมาดูหลักฮวงจุ้ยอีกทีนึงอันนี้คือแบบเหมือนกับการพูดเล่นๆกันก่อนนะคะก็คือเบลเนี่ยจะทำเป็นฟาร์มออฟฟิศแล้วก็ที่อยู่อาศัยนะคะรวมเป็นที่เดียวกันไปเลยนะคะเพราะว่าพื้นที่2ไร่ก็พอจะทำได้เนาะซึ่งออฟฟิศของเบลเนี่ยแม่เบลบอกว่าอยากที่จะแบ่งแยกไปกับ บ้านเลยก็คือบ้านเนี่ยอาจจะไปอยู่ข้างหลังนะคะก็คือแบบจะได้เห็นวิวเขาชัดๆส่วนออฟฟิศของเบลเนี่ยอาจจะอยู่ข้างหน้านะคะเพื่อจะได้แบบคนจะได้ไม่ต้องเดินเข้าไปลึกอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็ฟาร์มจะอยู่ตรงกลางเบลก็เลยถามแม่ว่าแม่ เวลาที่เบลจะกลับบ้านหนูกลับตอน1 ทุ่มอย่างเงี้ยเบลต้องเดินผ่านฟาร์มแม่ <laughs> แล้วแบบฟาร์มแม่มีต้นไม้เยอะเหมือนแบบป่าอะไรเงี้ยแล้วแบบ มันจะไม่ผีหลอกใช่ปะไม่หรอกเนาะ <laughs> โอเคนะคะทุกคนโอเคเนาะก็โอเคก็ประมาณนี้นะคะก็จะแบ่งเป็น3ส่วนซึ่งแบบบ้านของออฟฟิศเนี่ยเบลดูไว้คร่าวๆแล้วนะเบลชอบแบบนี้ อ๋อเบลจะบอกไว้ก่อนนะว่าเบลยังลงเป็นบ้านไม่ได้นะคะเพราะว่าเบลต้องถมดินใหม่เนาะเพราะว่าด้วยความที่ว่ามัน พื้นที่ของเบลเนี่ยยังเป็นนาอยู่ใช่ไหมมันก็จะแบบว่าลงไปหลุมไปอะใช่ไหมเพราะว่าทำนาก็ต้องทำเป็นแบบหลุมๆลงไปใช่ป่ะคะเวลาที่เอานาออกแล้วเอาน้ำออกแล้วก็จะเป็นพื้นดินที่แบบเป็นสี่เหลี่ยมที่หลุมลงไปอย่างเงี้ยมันก็ต้องเอานาออกก่อนนะคะพอเอานาออกปุ๊บเราก็ต้องถมดินซึ่งการถมดินเนี่ยไม่ใช่ว่าพอถมเสร็จปุ๊บเนี่ยจะสามารถเอาบ้านได้เลยนะเพราะว่าดินเนี่ยมันยังนิ่มอยู่เนาะมันยังไม่ได้แข็งไม่ได้ผ่านอะไรผ่านร้อนผ่านหนาวถ้าเราไปสร้างบ้านเนี่ย พวกโครงสร้างหลักๆเฮ้ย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  แน่ เขาจีบกันนะ แน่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  เดี๋ยวเบลขอไปสลับพีโน่แบบบี้ก่อนนะคะเพราะว่าถ้าพีโน่อยู่ในกรงเขาจะสงบกว่า อ๋อ พีโน่ ป่าสลับกรงก็สลับกันไป ออกมาบีบี้ออกมาอ่ะพีโน่ไปเข้าไป เก่งมาก โอเคไปสลับพีโน่แบมบี้มาเรียบร้อยแล้วนะคะมาต่อกันเบลจะให้ดูออฟฟิศเบลก่อนเนาะ อันนี้เลยนะคะที่จะเป็นแบบออฟฟิศของเบลสวยไหมพอได้ไหม มันก็เล็กๆนะคะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นอีกด้านหนึ่งนะคะนี่เป็นไง หัวเบลก็จะเหมือนรังนกนะ <laughs> นกกำลังทำรังอยู่ ซึ่งทุกคนเห็นตรงเว้าๆตรงเป็นเน่นไหมตรงข้างหน้าให้มันเป็นแบบมุมๆอย่างเงี้ยอันนั้นอ่ะเบลจะกะว่าโอ๊ตบอกว่าจะเอาเป็นสระว่ายน้ำนะคะแล้วก็อยากให้มีสไลเดอร์เห็นตรงนั้นไหม เขาเรียกว่าอะไรระเบียงอ่ะเห็นตรงระเบียงข้างบนไหมโอ๊ตบอกว่าจะเอาสไลเดอร์อ่ะ อ๋อลงมาปุ๊บลงมาแล้วก็ลงมาที่สระว่ายน้ำเลยอันนั้นคือสิ่งที่โอ๊ตบอกว่าโอ๊ตอยากจะทำแบบนั้นนะทุกคน แต่ก็ไม่รู้นะคะว่ามีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเราดูกันอีกทีนะคะโอ๊ยโอ๊ย พี่เบลสะบัดจนปวดหัวหมดแล้ว แง่ แง่ no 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 ไม่เอาออก โอ๊ยออก เดี๋ยวก็มาใหม่นะคะไม่ได้ไปไหนไกลโอเค น่ะมาแล้วนะตัวหนึ่ง อ้ายฉันอยากจะกินคือแม่เบลเนี่ยเขามีความใฝ่ฝันว่าเขาอยากจะทำเป็นบ้านไม้นะคะทุกคนก็จะเป็นบ้านแบบเรือนไทยอะไรแบบนี้ซึ่งเบลก็โอเคนะไม่ได้แบบแย่มากนะคะแต่แอบกลัวนิดนึงเพราะว่าพอบ้านทรงไทยปุ๊บมีความหลอนๆนิดนึงนะคะเพราะเบลเป็นคนค่อนข้างกลัวผี เอาจริงจังแม่เนาะคุณแม่อยู่ในเนะนี่ไงเจอแล้ว นะคะก็จะเป็นบ้านทรง แบบนี้ คือไม่ใช่อยู่คนละหลังนะก็จะอยู่ในหลังเดียวกันส่วนอีกหลังหนึ่งที่ทุกคนเห็นน่ะคือจะเป็นศาลานะคะไม่ใช่แบบเป็นตัวบ้านสองหลังนะอะไรแบบนี้แม่เบลเขาก็บอกไว้แต่อาจจะเปลี่ยนแปลงนะยังแบบไม่ได้ confirm ว่าจะเป็นแบบนี้แต่ว่าแม่เบลชอบแบบทรงไม้ๆแบบนี้อาจจะเป็นไม้ modern กว่านี้หรือเปล่าอันนี้ยังไม่ทราบนะคะ ที่เบลมองไว้สำหรับบ้านของน้องตือนะคะแล้วก็แฟนๆของน้องตือเนาะเพราะว่าเบลกะว่าเบลจะเลี้ยงตัวเมียเพิ่มนะคะอาจจะเป็นลูกของพิกเลตเองหรือเปล่าอันนี้เบลยังไม่แน่ใจเนาะอ่ะฮะก็นี่นะคะก็จะเป็นบ้านหลังนี้ที่เบลมองไว้นะคะแต่ว่าเล็กกว่านี้หน่อยนึงแล้วก็เตี้ยกว่านี้หน่อยนึงอะไรแบบนี้นะคะให้ control งบให้มันโอเคเนาะแล้วก็แบบไม่ใหญ่ไปไม่เล็กไปสำหรับเด็กๆนะคะแต่บ้านที่แน่ๆก็คือ บีบี้พอบี้ออกมาก็จะเป็นแบบนี้แหละทุกคน นี่ไงมานอนกับพี่โอมานอนกับพี่โอมากับพี่โอก่อน นอนกับพี่โอ นอนกับพี่โอด้วยแหละอยู่กับพี่โอด้วยแหละ อย่ากวนพี่เบลชีถ้าเป็นบ้านประมาณนี้นะเบลว่าก็โอเคนะแต่อาจจะต้องเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของดีไซน์กันอีกหน่อยนึงเท่านั้นเองนะคะเพราะอันนี้อาจจะเรียบไปนิดนึงเบลอยากให้เข้ากับโซนออฟฟิศเบลได้นะคะเพราะว่าอันนี้อาจจะคนละสีกับโซนออฟฟิศเบลนิดนึงเนาะประมาณนั้นนะคะ โอเค ฟาร์มเนี่ยจะแบ่งออกเป็น2ประเภทนะคะก็คือเป็นฟาร์มที่แม่จะเอาไว้ทำเพื่อค้าขายด้วยอย่างเช่นอาจจะเป็นผักออร์แกนิกหรือว่าเพาะปลูกอะไรที่แบบสามารถขายได้กับอีกอันนึงก็คือจะปลูกเอาไว้เป็นผักผลไม้เพื่อเอาไว้ให้เด็กๆอ่ะกินและคุณแม่กินก็อย่างที่เบลบอกใช่ไหมว่าแม่เบลเป็นคนที่ติดผลไม้มากๆเลยนะคะเขาก็เลยแบบอยากจะปลูกอะไรที่ตัวเองอยากกินอ่ะอย่างเช่นทุเรียนอะไรเงี้ยแตงโมอะไรเงี้ยทุกคนเบลอยากปลูกสตรอเบอรี่นะคะแต่แม่บอกว่าไปซื้อเอาดีกว่า <laughs> แต่ว่าแม่บอกว่าจะปลูกได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเบลเป็นคนชอบกินผลไม้อยู่ชนิดเดียวจริงๆก็ชอบกินหลายๆชนิดนะแต่ตอนเนี้ยกำลังชอบกินสตรอเบอรี่นะคะ ถ้าตอนนี้ก็ยังเป็นแค่แผนคร่าวๆเนาะเพราะว่าที่มันก็ยังไม่ได้ถมยังไม่เรียบร้อยเลยนะคะก็ถ้าถามว่าจะเสร็จเมื่อไหร่น่าจะเป็นที่เบล plan ไว้นะแต่เบลยังไม่ได้ดูฤกษ์ไม่ได้ดูอะไรเลยนะคะก็คือประมาณเดือน10ปีหน้าคิดว่าน่าจะลงบ้านลงอะไรเสร็จนะคะเพราะเดี๋ยวเราก็ต้องไปขอพวกน้ำขอพวกไฟเยอะแยะมากมายเลยนะเบลแบบไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดเนี้ย ก็ถือว่าเบลได้เดินเข้าใกล้ความฝันมาอีกหนึ่งก้าวเลยนะทุกคนที่เอามาถ่ายคลิปนี้ก็แบบคลิปนี้ก็เป็นแบบ bucket list เล็กๆของเบลเหมือนกันนะเบลอยากจะทำและอยากจะเอามาอวดทุกคนด้วยแหละว่าเบลแบบคิดอะไรฝันอะไรไปบ้างเมื่อก่อนเราฝันนะเราก็เป็นได้แค่ความฝันน่ะแต่พอมันเริ่มเป็นความจริงขึ้นมาทีละก้าวทีละก้าวทีละก้าวเบลก็อยากที่จะแบบเอามาเล่าสู่กันฟังไม่ว่าจะเป็นทั้งกับทุกคนเนาะแล้วก็กับตัวเองที่แบบ เฮ้ยฉันทำได้แล้วนะเบลอะไรเงี้ย <laughs> โอเคนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละค่ะสัตว์เลี้ยงอาจจะเป็นแค่ส่วนเติมเต็มเล็กๆในชีวิตของเรานะคะแต่ว่าเราคือทั้งหมดในชีวิตของเขาเลยดังนั้นก็ดูแลเขาให้ดีๆนะคะสำหรับคลิปนี้ไปละบ๊ายบาย